ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูตัวท็อปสุดของ Lambretta นะครับ นั่นก็คือ Lambretta G350 Squalo Black นะครับ ซึ่งตัว G350 เนี่ยก็เปิดตัวมาพร้อมกันกับตัว X300 นะ แต่ว่าในเรื่องของเกรดวัสดุแล้วก็ความพิถีพิถันในการประกอบ รวมถึงการดีไซน์ต่างๆ จะแตกต่างจากตัว X300 อยู่พอสมควรนะ ซึ่งทำให้ตัวราคาของเขากระโดดขึ้นไปที่ 215,000 บาท ส่วนในเรื่องของความน่าใช้ความคุ้มค่า และความพิเศษของเขาจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะฮะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ PJMotor Sakhonnakhon นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับ Lambretta G350 นะครับ คือ Lambretta เนี่ยเขาจะมีทั้งหมดอยู่ 3 รุ่นนะครับ ตัวเล็กสุดก็คือตัว V200 นะครับ ซึ่งเขาก็จะมี 2 รุ่นนะครับ ก็คือตัว V200 Special กับ V200 GP ก็มีรายละเอียดที่แตกต่างกันอยู่ แต่เดี๋ยวไว้ผมจะทำรายละเอียดเรื่อง V200 แยกต่างหากเนาะ แต่ว่าหลักๆของ V200 ที่ทาง Lambretta ตั้งใจจะออกแบบก็คือ เขาอยากให้เป็นรถที่ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็มีขนาดกระทัดรัดเหมาะที่จะใช้งานในเมือง แล้วก็คล่องตัวเนาะ อย่างตัวเครื่องยนต์ก็จะเป็นพิกัด 160-170 ซีซี แล้วก็น้ำหนักเบา อะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆก็หาได้ง่ายนะครับ โช้คอัพ เบรกล้อยาง สายพานเม็ดต่างๆ ก็สามารถ modify ได้แบบง่ายๆนะฮะ ก็เน้นในการใช้งานในชีวิตประจำวันเป็นหลักเนาะ เพราะว่าเขาถูกออกแบบให้เป็นรถที่มีค่าใช้จ่ายที่ต่ำ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น Big Scooter ของ Lambretta นะครับ ก็คือตัว X300 ซึ่ง X300 เขาก็จะมี 2 โมเดลนะ ก็คือโมเดล X300 ที่เป็นตัวพรีเมียมนะฮะ ก็จะเป็นสีเทา สีขาว สีเขียว สีดำ พวกโช้ค เบรก ล้อ พวกคิ้วคอนโซลต่างๆ ก็จะเน้นเป็นสีบรอนซ์ซึ่งให้อารมณ์ที่แบบเรียบหรูใช่ไหม แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือตัว X300 Super Retro หรือว่า SR ซึ่ง SR เนี่ยก็จะได้สีที่เป็นอิตาลี Racing Style เลย ก็คือสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีครีม ส่วนลวดลายของตัว SR ก็จะแตกต่างจากตัวพรีเมียมชัดเจนเนาะ รวมถึงพวกล้อระบบช่วงล่างขอบคิ้วต่างๆ ก็จะเป็นสีดำ รวมถึงลายสติกเกอร์ก็จะเป็นลายสปอร์ตชัดเจน ซึ่งตัว X300 เนี่ยเนื่องจากทาง Lambretta อยากจะให้เป็นที่นิยมในวงกว้าง เพราะฉะนั้น Lambretta เลยจำเป็นต้องกดราคาของตัว X300 ให้คนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ง่าย ก็คือราคาอยู่ราวๆแสนกลางๆเนาะ 150,000 160,000 บาท แต่ทีนี้เนื่องจากจะให้มันมีราคาต่ำแบบนี้ได้ ทาง Lambretta จำเป็นจะต้องถอดฟังก์ชันหลายๆ อย่าง รวมถึงเทคโนโลยีวัสดุ แล้วก็ดีไซน์ต่างๆ ออกเพื่อให้มันสามารถทำราคานี้ได้ และอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นที่ไม่กักอะไรเลย ก็คือรุ่นที่ผมจะพามาดูในวันนี้นะครับ ก็คือ G350 ซึ่งในเรื่องของดีไซน์จะคล้ายกันกับของ X300 ก็จริง แต่ว่าถ้าเรามองกันดีๆ มันแค่มีทรงเป็น big scooter เหมือนกันเฉยๆ แต่ว่าทุกอย่างต่างกันหมดเลยนะครับ ทั้งเฟรม ทั้งเครื่องยนต์ ทั้งระบบช่วงล่าง ทั้งฟังก์ชันต่างๆ หรือแม้แต่งานประกอบเอง G350 ก็เลือกที่จะใช้แบบ handcraft หรือว่างานประกอบด้วยมือนั่นเอง แต่ว่าข้อดีของ G350 อย่างหนึ่งคือเป็นงานประกอบในประเทศไทยของเรา เพราะฉะนั้นในเรื่องของราคาค่าตัวนั้นเขาเลยสามารถกดให้ต่ำลงมาได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็คือมีราคาอยู่ที่ 215,000 บาท ก็เป็นราคาที่ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันมีรายละเอียดที่แตกต่างอย่างที่พูดไปมากๆเลย ซึ่งรายละเอียดของตัว G350 จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมพาไปเดินดูนะฮะ อย่างแรกก็คือในเรื่องของไฟหน้านะครับ เอกลักษณ์ของ Lambretta เนี่ยก็คือจะเป็นไฟหน้าเหลี่ยมแบบนี้นะครับ เป็นแบบหกเหลี่ยมเนาะ ก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้ทั้งตัว V200 ตัว X300 และตัว G350 นี่แหละ แต่ว่าจะไม่สามารถใช้ร่วมกันได้นะ แล้วก็ขอบคิ้วต่างๆ ก็จะเป็น G350 สไตล์เลยนะครับ รวมถึงพวกประกับซ้ายขวาอะไรพวกนี้ก็จะเป็นสีเงินนะฮะ ส่วนในเรื่องของสีนะครับ คันนี้คือสีดำเนาะ แต่ว่าทาง Lambretta เขาใช้ชื่อว่า Scuda Black นะฮะ ตัวไฟหน้าก็จะเป็นไฟ LED นะครับ แล้วก็จะมีคำว่า Lambretta อยู่ที่ไฟหน้าด้วย ส่วนตัวบังลมซ้ายขวาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสีดำเช่นกัน โลโก้ทางด้านซ้ายมีคำว่า Lambretta ก็คือยี่ห้อเนาะ ส่วนอกตรงกลางตรงนี้คำว่า Innocenti เนี่ยก็คือเป็นชื่อของผู้ผลิต Lambretta นะครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับ G350 ไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็จะเป็น LED นะครับ แล้วก็จะเป็นโลหะนะ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของ Lambretta มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันคือตัวจมูกตรงนี้นะครับ ตัวสีเงินๆเนี่ยเขาเรียกว่าจมูกหมูเนาะ ถัดลงมาก็คือตัวบังโคลนด้านหน้านะครับ ที่ Lambretta ตัว G350 เนี่ยจะเป็นบังโคลนแบบ fix นะครับ หรือว่าเป็นบังโคลนที่ติดอยู่กับชุดบังลมซ้ายขวาเลย ถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้ายขวาเนี่ยตัวบังโคลนมันจะถูกตรึงติดไว้กับชุดคอนโซลตรงกลางเลยนะ ไม่ได้ขยับไปด้วยนะฮะ แล้วก็ดีไซน์ของตัวบังโคลนนั้นจะแตกต่างจากตัว X300 ชัดเจนนะครับ ก็คือว่าเขาตั้งใจจะทำให้ตัว G300 เนี่ยเป็นรถในสไตล์คลาสสิกนะครับ แล้วก็พวกขาไก่ระบบช่วงล่างต่างๆ เห็นไหม มันจะดูแตกต่างจาก X300 มากๆนะครับ ส่วนขอบคิ้วต่างๆก็ทำเป็นสีเงินนะครับ แล้วก็สีตัวรถเนี่ยเห็นไหม แม้แต่ตัวใต้ท้องก็ยังเป็นสีดำนะครับ เป็นสีเมทัลลิกสวยงาม แล้วก็ด้านหลังล้อหน้าตรงนี้นะครับ ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเหล็กนะ แล้วตัวรูซ้ายขวาตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นเป็นรังผึ้งเนี่ยก็คือหม้อน้ำนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีหม้อน้ำแยกซ้ายขวา แล้วก็มีพัดลมดูดอากาศจากข้างด้านหลังด้วย ส่วนมีรูอากาศเข้าแล้วต้องมีรูอากาศออกด้วยเนาะ อากาศออกก็จะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ บริเวณบังลมซ้ายขวาเช่นกันนะครับ ทางฝั่งขวาก็จะเข้าไปด้านล่างออกขวาเนาะ ส่วนฝั่งซ้ายก็จะเข้าไปด้านล่างซ้ายแล้วก็ออกทางด้านข้างซ้ายเช่นกันนะฮะ เวลาเราขับรถไปเราอาจจะรู้สึกอุ่นๆ บริเวณขาก็อย่าแปลกใจไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นที่ระบายอากาศของหม้อน้ำนะฮะ ส่วนคอนโซลกลางตรงนี้ดีไซน์ได้สวยงามมากเลยนะครับ ตัวกระเป๋าจิงโจ้เนาะ หรือว่าเก๊ะเก็บของตรงคอนโซลกลางนะครับ ก็จะมีคำว่า Lambretta ทางด้านฝั่งขวานะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายก็จะเป็นลายเซ็นของคุณอินโนเซนตินะฮะ แล้วก็มีลายธงชาติอิตาลี ส่วนตัวกุญแจนะครับก็จะเป็นกุญแจเสียบธรรมดานะแต่ว่าเขาก็จะมีฟังก์ชันที่เป็นรีโมทมาให้ด้วยนะครับแต่ว่าคันนี้ไม่ได้เอามาใส่ไว้เฉยๆแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆบิดไปทางฝั่งซ้ายสุดเนี่ยตัวเก๊ะนี่ก็จะสามารถเปิดได้แบบนี้นะฮะแต่ว่าเก๊ะก็อาจจะมีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากมายอะไรนักนะใส่โทรศัพท์ได้เครื่องนึงแล้วก็ ตรงนี้นะครับฝั่งด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นจุดชาร์จมือถือนะฮะก็จะเป็นแบบ USB-A แล้วก็มีกำลังไฟมากถึง 3 แอมป์กันเลยนะถือว่าให้มาเยอะมาก ส่วนช่องเก็บของก็อย่างที่พูดไปเนาะก็คือสามารถใส่ของได้เล็กน้อยนะครับและจุดนี้ก็เป็นจุดเปิดใต้เบาะนะในกรณีฉุกเฉินเนาะ แล้วก็มีถุงเครื่องมือนะครับที่อยู่ทางฝั่งขวาตัวนี้มาให้ ก็ให้อารมณ์ที่ เหมือนตัวคลาสสิกมากๆนะครับตัวคลาสสิกก็จะมีกระเป๋าจิงโจ้แบบนี้แหละส่วนตรงนี้นะครับปุ่มลูกกุญแจตรงนี้ก็คือปุ่มเปิดล็อกรถนะฮะซึ่งถ้าเกิดกดลงไปตัวเบาะก็จะเด้งนะครับแต่ว่าจำเป็นจะต้องบิดสวิตช์กุญแจไปยัง on ก่อนนะถึงจะสามารถเปิดล็อกรถจากจุดนี้ได้ ส่วนตัวพื้นพักเท้านั้นก็จะเป็นแบบพื้นเรียบนะครับแล้วก็มียางกันลื่นแปะมาให้ส่วนตรงกลางก็จะเป็นที่ไว้ของแบตเตอรี่นะฮะก็ จะอยู่ตรงคอนโซลกลางตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวโครงสร้างตรงกลางตรงนี้จะเป็นเหล็กนะ ถ้าเกิดเราจะถอดแบตเตอรี่ก็สามารถหมุนออกมาได้เลยนะครับแล้วก็ตรงหัวเบาะตรงนี้นะครับก็จะมีจุดใส่ของนะครับก็คือว่าถ้าเรากดเข้าไปมันถึงจะเด้งออกมาแบบนี้นะฮะก็เอาไว้ห้อยถุงแกงเนาะเอาไว้แขวนของนะครับหรือว่าถ้าไม่ใช้ก็กดปิดเข้าไปและส่วนนี้ก็จะเป็นโลหะนะฮะส่วนความสูงพื้นนะครับหรือว่า ground clearance นั้นก็จะมีความสูงอยู่ที่ 12.5 เซนติเมตรนะครับแต่ว่าคันนี้มันขึ้นขาตั้งคู่เนาะมันเลยดูเหมือนจะสูงไปสักนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ตัวขาตั้งข้างนั้นจะเป็นแบบอลูมิเนียมหล่อขึ้นรูปนะครับดีไซน์คลาสสิกพรีเมียมมากๆนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ตัดการทำงานของเครื่องยนต์มาให้ด้วยนะฮะ ส่วนตัวพักเท้าคนซ้อนนั้นก็จะเป็นแบบ พับเก็บได้นะครับดีไซน์สวยมากเช่นกันนะครับก็จะเป็นโลหะอย่างดีเลยนะฮะมียางหุ้มด้านบนก็จริงแต่ว่าก็จะเป็นอลูมิเนียมอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับมีไส้กรองน้ำมันเครื่องมาให้ด้วยนะฮะ ส่วนตัวแคร้งเครื่องด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็นโลหะนะเป็นสีเงินนะฮะก็ให้ความพรีเมียมสวยงามแล้วก็เป็นดีไซน์ที่แตกต่างจากตัว X300 ชัดเจนนะครับ และอีกจุดหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของ Lambretta ก็คือเขาเรียกว่าฝาครอบข้างนะครับหรือว่ากระโปรงข้างตรงนี้นะฮะ ซึ่ง G350 เนี่ยก็จะเป็นเหล็กนะครับก็ดีไซน์ออกแบบมาได้สวยงามนะครับเรียบหรูนะฮะแล้วก็ตรงท้ายข้างหลังตรงนี้ก็จะมีคำว่า Lambretta ด้วยเป็นโลโก้นูนสีเงิน ส่วนไฟท้ายนั้นก็จะเป็นดีไซน์เฉพาะไม่เหมือนใครนะครับแตกต่างจาก V200 แล้วก็ X300 ชัดเจนเป็นแบบ Full LED นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวาจะติดแยกออกมาข้างนอกนะในไฟท้ายก็จะมีคำว่า Lambretta ด้วยเช่นกันตัวกรอบไฟท้ายและจุดติดป้ายทะเบียนก็จะเป็นสีเงิน สวยนะครับสวยตูดยาวๆแบบนี้คือเอกลักษณ์ของ Lambretta มาตั้งแต่รุ่น TV Series หรือว่า LI Series เลย ฝั่งด้านขวาเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นฝาครอบข้างที่เป็นโลหะเนาะเป็นเหล็กนะครับ ส่วนท่อไอเสียนั้นดีไซน์สวยงามมากเลยนะครับ ดูแตกต่างจากตัว X300 ชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวรูท่อนั้นจะมีขนาดที่เล็กกว่า X300 นะ แล้วก็ผ่านมาตรฐาน Euro 5 นะครับ ส่วนตัวกัดกันท่อนั้นก็จะเป็นสแตนเลสนะฮะ ดีไซน์สวยมากเลยนะครับ ตัวท่อหลักเป็นสีดำเนาะ ตัวครอบเป็นสแตนเลสสวยนะครับ รวมถึงกัดกันความร้อนคอท่อก็จะเป็นสแตนเลสด้วยเช่นกัน ส่วนตัวฝาครอบเครื่องทางด้านฝั่งขวานะครับ ก็จะมีเพจบอกระดับน้ำมันเครื่องบอกรายละเอียดของเครื่องยนต์ให้ด้วยนะครับ คือถ้าเรามองจากจุดนี้ดีไซน์และงานประกอบสวยมากๆเลยนะฮะ ต่อมาก็คือตัวเบาะรถนะครับ ตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นสีส้มนะ ก็เป็นอะไรที่ประหลาดเหมือนกันรถสีดำเบาะสีส้ม แล้วก็มีความสูงเบาะอยู่ที่ 79 เซนติเมตรนะครับ แต่ว่าตัวเบาะนั้นค่อนข้างจะมีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ว่ามีความนิ่มนุ่มอยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งมีความกว้างอยู่ราวๆ2คืบนะฮะ แล้วก็ลายผ้าจะเป็นสีส้มทั้งคนขับและคนซ้อนนะ แต่เขาก็จะเย็บตะเข็บเพิ่มทำให้มันดูเป็นมิติมากขึ้น แล้วก็ตัวเบาะคนซ้อนนั้นมีความกว้างอยู่ประมาณ 2 คืบ ซึ่งใครมีคนซ้อนผมคิดว่าน่าจะชอบดีไซน์ของตัว G350 ไม่น้อยเลย คือมันนุ่มนิ่มกระชับเป็นอย่างมากนะ แล้วก็มีการตกอยู่ใต้เบาะนะครับ ส่วนตัวแฮนด์นั้นตัวฝาครอบด้านบนและด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ไม่ใช่โลหะในจุดนี้ แล้วก็ในเรื่องของฟังก์ชันของเรือนไมล์นั้นจะแตกต่างจากทั้ง 2 รุ่นของ Lambretta ชัดเจนนะครับ เพราะว่าตัว G350 นั้นเขาจะเป็นแบบจอ TFT นะ ก็คือเป็นจอสีเนาะ ก็ในเรื่องของฟังก์ชันพื้นฐานก็มีมาให้ครบทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบเครื่อง ระดับน้ำมันเชื้อเพลิง อัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิง trip A trip B มีให้มาครบเหมือนรถทั่วไปนะครับ แต่ว่าเป็นจอสี แต่ว่าสิ่งที่พิเศษกว่ารถรุ่นอื่นๆ ก็คือว่าความเป็นจอ TFT เนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนสีของตัวจอได้นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นแบบพื้นดำตัวหนังสือขาวก็ได้ หรือว่าจะเป็นพื้นขาวตัวหนังสือดำก็ได้เช่นกัน รวมถึงยังสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับมือถือเพื่อสั่งการในฟังก์ชันต่างๆ ในมือถือได้ด้วยเช่นกันนะฮะ ส่วนฟังก์ชันการใช้งานทั่วไปประกับทางด้านฝั่งซ้ายก็จะมีไฟสูงไฟต่ำแล้วก็ไฟพาร์ทที่อยู่ด้านบนนะครับ ส่วนตรงกลางก็จะเป็นปุ่มแตรนะ และด้านล่างก็จะเป็นสวิตช์เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ส่วนประกับทางด้านขวามือนั้นก็จะมี 3 ปุ่มเหมือนกันนะครับ สีแดงด้านบนเนี่ยก็จะเป็นทั้งปุ่ม Start Stop Engine รวมถึงปุ่ม Start ในปุ่มเดียวนะครับ ก็จะอยู่รวมกันด้านบนนี่แหละ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นปุ่มโหมดนะฮะ ก็เอาไว้เลือกฟังก์ชันต่างๆที่อยู่ในหน้าจอ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นปุ่มไฟฉุกเฉิน และอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของ Lambretta ก็คือว่าปลอกแฮนด์เขาจะมีขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่มากเลยกำเต็มไม้เต็มมือมากๆเลย ตุ้มปลายแฮนด์ก็จะเป็นสีเงินนะครับ ส่วนตัวเบรกนั้นก็จะเป็นเบรกไฮดรอลิกนะ แต่ว่าตัวปั๊มจะถูกซ่อนเอาไว้อยู่ในแฮนด์นะครับ ทั้งเบรกหน้าและเบรกหลัง เป็นไฮดรอลิกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขาซ่อนปั๊มไว้ข้างในเฉยๆ ส่วนในเรื่องของระบบช่วงล่างนั้นตัว G350 จะมีลักษณะเป็นขาไก่นะครับ หรือว่าเป็น double arm คล้ายกันกับของ X300 แต่ว่าใช้ร่วมกันไม่ได้นะ ในเรื่องของดีไซน์รายละเอียดแตกต่างกันชัดเจนนะครับ ทั้งตัวโช้คตัวกระเดื่อง ตัวขายึดต่างๆ ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใน G350 คันนี้ก็จะเป็นสีเงิน ส่วนตัววงล้อนั้นจะเป็นวงล้อขนาด 12 นิ้ว แล้วก็ลายล้อแม็กเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Lambretta นะ ส่วนไซส์ยางนั้นก็จะเป็นไซส์ 120/70 ขอบ 12 นะครับ และยางก็เป็นยางของ Pirelli แล้วก็ในเรื่องของระบบเบรกนั้นก็จะเป็นแบบดิสเบรกนะฮะ แล้วก็มี ABS มาให้ด้วย เป็นแบบ 2 Channel นะ ABS หน้าหลังนะครับ แล้วก็ตัวไซส์ของจานดิสเบรกนั้นจะเป็นไซส์ 240 มิลลิเมตร แล้วก็ในเรื่องของกลไกและขาจับยึดต่างๆ ก็อาจจะดูรกๆนิดนึง แต่ผมว่ามันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Lambretta นะ ส่วนในเรื่องของตัวโช้คอัพก็สามารถปรับสปริง preload ได้ 6 ระดับนะครับ แล้วก็ระบบกันสะเทือนด้านหลังนั้นก็เป็นแบบ Unique Swing นะฮะ แล้วก็โช้คอัพด้านหลังก็จะมี 2 ข้างซ้ายขวาเลยนะ ก็จะหลบอยู่ในตัวฝาครอบซ้ายขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถปรับสปริง preload ได้ 6 ระดับเช่นกันนะครับ แล้วก็ตัวเบรกหลังนั้นจะไม่ได้อยู่ทางฝั่งซ้ายเหมือน X300 นะครับ ส่วนไซส์ยางหลังก็จะเป็นไซส์ 130/70 ขอบ 12 ตัวลายล้อแม็กก็จะเป็นลายเป็นซี่ๆตามสไตล์คลาสสิกเนาะ แล้วก็จะเป็นสีเงิน ส่วนระบบเบรกด้านหลังนั้นก็จะเป็นจานดิสเบรกเดี่ยวนะครับ แล้วก็ตัวไซส์ของจานดิสเบรกก็จะเป็นไซส์ 240 มิลลิเมตร แล้วก็มีระบบ ABS มาให้ด้วยนะครับสำหรับเบรกของ Lambretta G350 ส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ Lambretta G350 นั้นเป็นเครื่องยนต์แบบ 1 ลูกสูบนะครับ แล้วก็ CC จริงของเขานั้นจะอยู่ที่ 330.1 cc นะครับ แล้วก็ฝาสูบเป็นแบบ Single Overhead Camshaft แต่ว่าเป็น 4 วาล์วนะ แล้วก็ลูกสูบนะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 82 มิลลิเมตรและระยะชักอยู่ที่ 62.5 มิลลิเมตรให้กำลังสูงสุดที่ 25.83 แรงม้าที่ 7,500 รอบ แล้วก็ให้แรงบิดสูงสุดที่ 25.5 ที่ 6,250 รอบนะฮะ ถ้าเราดูจากสเปคเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่ CC มากกว่า X300 แต่ว่าแรงม้าแรงบิดก็จะน้อยกว่า X300 เพราะว่าการดีไซน์ของตัว G350 นั้นเขาทำออกมาให้เป็นสไตล์คลาสสิก มันก็จะให้อารมณ์แบบนุ่มนวล รวมถึงระบบช่วงล่างด้วยที่เขาก็ออกแบบแล้วก็ดีไซน์ให้มันมีความนุ่มนวลมากกว่าตัว X300 แต่ว่าจุดเด่นของ G350 ก็คืองานประกอบที่ทำมาจากมือนะครับ รวมถึงดีไซน์ที่เป็นบอดี้เหล็ก แล้วก็รายละเอียดของเทคโนโลยีวัสดุเนี่ยค่อนข้างจะดีกว่าตัว X300 ชัดเจนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจรถคันนี้นะครับก็สามารถเข้ามาดูตัวจริงได้ที่ PJMotor Sakhonnakhon นะครับเดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรให้กับเพื่อนๆได้สามารถโทรศัพท์มาติดต่อกับทางฝ่ายขายเขาได้เนาะแล้วก็ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่อำเภอไหนจังหวัดไหนทาง PJ Motor ก็สามารถส่งรถไปให้ถึงหน้าบ้านได้เลยนะฮะส่วนเรื่องรายละเอียดก็โทรศัพท์มาสอบถามกับทางร้านที่ผมทิ้งไว้ในหน้าจอตรงนี้ได้เลยสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็มีเรื่องราวประมาณนี้แล้วกันนะครับในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ